และก็ ทหารทุกหน่วยทุกนายนะครับวันนี้เพลงศรรามก็ได้บริจาคเงินไป นะครับ100,000 บาทให้กับมูลนิธิของกันจอมพลังนะครับเพื่อไปซื้อ อาหารหรือว่าของแห้งหรือจะไปเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกับพี่น้องนะครับที่ ประสบภัยนะครับสงครามอยู่ตอนนี้พี่น้องชาวไทยไม่เคยทิ้งกันรวมถึงทหารที่สละ ชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับปกป้องแผ่นดินไทยให้พวกเราชาวไทยได้อยู่กันอย่างสุขสบายก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับทุกๆพระองค์จงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยและพี่น้องชาวไทยทหารไทยทุกท่านให้ปลอดภัยต่อหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงก็ร่วมส่งกำลังใจนะครับตอนนี้มีทั้งสองภัยพิบัติเลยนะครับทั้งสงครามภัยพิบัติก็เป็นน้ำท่วมภาคเหนือนั่นก็หลายจังหวัดนะครับจังหวัดน่านก็ เยอะเลยนะครับก็ ใครที่พอมีกำลังนะครับเราก็คนละนิดคนละหน่อยช่วยกันถือว่าเป็นพี่น้อง สายเลือดคนไทยอยู่แผ่นดินเดียวกันนะครับก็ คนละนิดคนละหน่อยนะครับช่วยกันถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของพี่น้องชาวไทยนะครับไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เราไม่เคยทิ้งกันนะครับตอนนี้ทีมงานศรรามก็ได้ส่งกำลังใจนะครับจำนวนเงินของศรรามไปแล้วหนึ่งส่วนเดี๋ยวอาจจะมีอีกหนึ่งส่วนนะครับเพราะตอนนี้วันนี้ผมได้ไปบึงกาฬมานะครับไปกราบปู่มาแล้วก็มีหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งของภาคอีสาน นะครับได้ ขอข้าวสารอาหารแห้งมาม่าหรือว่าผ้าห่มคนแก่ขาดยาด้วยตอนนี้ขาดเยอะเลยครับแคลนเยอะมากสำหรับยาและนมของเด็กๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ลำบากมากก็เดี๋ยวจะมีวันนี้นะครับเราก็อาจจะรวบรวมอีกหนึ่งส่วนของลิเกศรรามนะครับ เพื่อไปสมทบนะครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นถือว่าเป็นกำลังใจ ให้กับพี่น้องชาวไทยที่ ประสบภัยณตอนนี้และรวมถึงทหารที่อดหลับอดนอนปกป้องชาติบ้านเมืองที่อยู่เขตชายแดนทุกหน่วยทุกนายด้วยนะครับก็ขอบคุณกำลังใจที่พี่น้องชาวไทยไม่เคยทิ้งกันแล้วก็คืนนี้นะครับขอบคุณกำลังใจท่านผู้ชมทุกท่าน ที่กำลังสละเวลามีค่าสละเงินของท่านเข้าชมผลงานการแสดงเดี๋ยววันนี้นอกจากมีรางวัลพิเศษแล้วนะครับมีจับแจกรางวัลแล้วเดี๋ยวมีศิลปินพิเศษที่จะมาพบพี่น้องด้านหน้าเวทีอีกนะครับก็เดี๋ยวได้พบกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับเราจะโหมโรง เวทีครับ เวทีมากลางหลังคาก็ได้นะครับกลางไว้เลยนะครับลมไม่น่าจะมีแล้วคุณนะครับ มากลางหลังคาไว้เลยครับกลางไว้ก่อนดีกว่า